ทีนี้สำหรับพวกเรา ถืออุดมคติว่าชีวิตหมอนไม้กันดีกว่า โปรดจำไปด้วยว่าการอยู่ที่นี่ จะบัญญัติคำขึ้นคำหนึ่งเรียกว่าชีวิตหมอนไม้ ท่านทั้งหลายได้มาร่วมชีวิตหมอนไม้และเป็นสมาชิกของธรรมบุตร นี่จะช่วยเป็นที่ระลึกช่วยให้เป็นที่ระลึก หรือความจำแก่เหตุการณ์ สองอาทิตย์ที่นี่ว่าชีวิตหมอนไม้ของค่ายธรรมบุตร เป็นสมาชิกของค่ายธรรมบุตรกลับไป ชีวิตหมอนไม้ช่วยให้ได้กินอาหารฟรี ช่วยให้ได้รับความสะดวกอย่างอื่น อย่าคิดว่าผมเป็นผู้ต้อนรับ หรือเป็นผู้ จัดให้มีอาหารฉัน หรืออะไรทำนองนั้น จะต้องเข้าใจว่า ชีวิตหมอนไม้ของเราต่างหาก ที่ทำให้ได้เป็นอย่างนั้น ชีวิตหมอนไม้นี่มีกำเนิดมาจากพระพุทธองค์ ซึ่งทรงรับสั่งว่า จงมีท่อนไม้เป็นหมอนเถิด มารจักไม่ได้โอกาส คำว่ามารจักไม่ได้โอกาสนั่นแหละคือความหมายของพระพุทธศาสนา และของพระพุทธองค์ ได้มา มีชีวิตหมอนไม้อยู่สองสัปดาห์ก็พอจะทำให้เกิดนิสัยอย่างนี้ขึ้นบ้าง คำว่าชีวิตหมอนไม้มันรวมทั้งอาการกินการนอนการกระทำทุกอย่าง ซึ่งสรุปความว่าทำให้เราเป็นคนรวยอย่างยิ่งเพราะสันโดษ รวยในทางจิตใจแต่ทางฝ่ายเนื้อหนังนั้นจะต้องลดลง เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ใด ได้กระทำไปในลักษณะที่ครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว จะทดสอบหลักสูตรนี้ได้ โดย ข้อเท็จจริงที่ว่า กลับไปจากนี้จะต้องมีน้ำหนักลดลงไปอย่างน้อยองค์ละห้ากิโล ถ้าน้ำหนักยังไม่ลดลงไปองค์ละห้ากิโลถือว่ายังไม่ครบตามหลักสูตร ยังไม่ได้ผลตามหลักสูตร ชีวิตหมอนไม้ของเรา จะเพิ่มความร่ำรวยในทางจิตทางวิญญาณ แต่จะลด ทุกอย่างในทางเนื้อหนัง เท่าที่พูดมานี่ก็พอจะแสดงให้เห็นว่าชีวิตหมอนไม้นี่คืออะไร เป็นชีวิตจิตใจ ของพวกเราธรรมบุตรอย่างไร เราประสบความสำเร็จ คือชนะน้ำใจอยู่เหนือน้ำใจ ของประชาชนอย่างไร ผิดจากลูกเสือตามธรรมดาอย่างไร เราเรียกตัวเองว่าลูกเสือของพระพุทธเจ้า คือเป็นธรรมบุตร ตามแบบของพระพุทธเจ้า ส่วนลูกเสือ ตามธรรมดา นั่น ก็เป็นลูกเสือ ของเขาเอง เป็นธรรมบุตรโดยที่ผม อยากจะเรียก เพราะอยากจะให้มีคุณธรรม อย่างธรรมบุตร ระวังว่าถ้า ผู้ที่มีอำนาจในวงการของลูกเสือ ได้เห็น ข้อเท็จจริงเหล่านี้โดยประจักษ์แล้ว คงจะแก้ไขระเบียบของลูกเสือ ให้มามีชีวิตหมอนไม้อย่างพวกเรานี้เป็นแน่นอน เพราะมันสมกับคำว่าลูกเสือคือสัตว์ที่อยู่ในป่าและเข้มแข็งที่สุดมีคุณธรรมอะไรดีที่สุด ไม่ควรจะหนุนหมอนนุ่นให้เปื้อนน้ำมันใส่หัวอีกต่อไป นี่ขอให้เอาไปคิด สำหรับเปรียบเทียบดูกับกิจการอย่างอื่นๆ และรวมทั้งปรับปรุงอะไรบางอย่างในเมื่อกลับไปถึงวัดแล้ว อย่าให้ต้องซักปลอกหมอน เหมือนพวกฆราวาสดูจะดีมาก จะทำโดยวิธีใดก็ตามอย่าให้พระเราต้องซักปลอกหมอนเหมือนพวกฆราวาสดูจะดีมาก บางทีพลาสติกจะช่วยได้ หรือถ้าถึงที่สุดแล้วหมอนไม้นั่นเองจะช่วยได้ นี่ไม่ใช่ทำเพียง ว่ามันจะได้ขลังหรือจะเป็นพิธี ที่จะช่วยให้ขลัง แต่ว่าเป็นเหตุผล และเป็นเนื้อแท้ หรือเป็นสปิริตเจตนารมณ์ ของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าของชีวิตพรหมจรรย์ อย่างน้อยก็ขอให้ไปทดลองดูเพื่อเป็นการสังเกตและเป็นความรู้ เมื่อแน่ใจอย่างไรก็เอาความจริงใจนั้นเป็นหลัก แล้วก็กระทำไปให้สมคล้อยกับเจตนารมณ์ของพรหมจรรย์เถิด เราก็จะเป็นสพรหมจารี คือจะเป็นพรหมจารีในส่วนตัวแล้วจะเป็นสพรหมจารีแก่กันและกัน ในส่วนสังคมของพระสงฆ์ ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม จึงหวังว่าการที่เรา มาเทรนมามาฝึกตัวเอง ในชีวิตแบบนี้ที่นี่ในลักษณะอย่างนี้นี่ จะได้ช่วยให้จิตหรือวิญญาณสูงขึ้นไปสำหรับที่จะเป็นธรรมทูต ลดหย่อนอุปสรรคทางเนื้อหนัง ลงให้มาก ที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็เพิ่ม ความสูงความประเสริฐหรือกำลังวังชาในทางจิตทางวิญญาณให้มากให้เข้มแข็ง ให้แหลมคม สมกับที่จะเป็นธรรมทูต ตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัส ในทำนองทั้งขอร้องและบังคับว่าจงไป หมายความว่าจงไปให้ทั่วโลก และเพียงเพื่อประโยชน์สุข เพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก จงทำความอนุเคราะห์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ มนุษย์จะได้รับประโยชน์ เทวดาจะได้บุญเพราะอนุโมทนา นับว่าเป็นการสงเคราะห์ ทั้งแก่มนุษย์ และแก่เทวดาด้วยเหตุนี้ เราจะต้องมีชีวิตหมอนไม้ จึงจะสามารถจาริกไปตามคำสั่งของพระองค์และสำเร็จประโยชน์ตามนั่นได้ ถ้าเรายังติดชีวิตฟุ่มเฟือย เราไปไม่ได้ เราต้องเสียสละ ความฟุ่มเฟือยทางวัตถุทางเนื้อหนัง แล้วร่ำรวยด้วยคุณธรรมในทางจิตทางวิญญาณ จึงจะออกเดินท่อมท่อมไปทั่วโลกได้ บำเพ็ญประโยชน์แก่มหาชน ได้ เต็มที่ สงเคราะห์ทั้งเทวดาและมนุษย์ได้จริง <coughs> ขอได้โปรดพิจารณาถึงความประเสริฐ ของชีวิตแบบนี้ ให้จริงจัง และพยายามเป็นอยู่ หรือครองชีวิตอยู่ในแบบนี้ให้มากยิ่งขึ้น เป็นชีวิตอนาคาริก <coughs> เป็นชีวิตของบรรพชิตปราศจากเหย้าเรือน ปราศจาก สิ่งที่ <coughs> เป็นภาระรุงรัง ไม่มีสิ่งที่เป็นภาระรุงรัง ตัดออกไปตัดออกไปตัดออกไป ให้เหลือแต่ที่จำเป็นจริงๆ คือไตรจีวร นอนไหนนอนได้โลกนี้เป็นของเรา ทั้งโลกคือเราอยู่ที่ไหนก็ได้ทั้งโลก ถ้าเราต้องการจะอยู่อย่างนั้นจะกินอย่างนี้เราไม่อาจจะอยู่ได้ทั้งโลก แต่ถ้าเรามีชีวิตแบบหมอนไม้เราอยู่ได้ทั้งโลก เราจะทำให้โลกนี้เป็นของเราเพราะว่ามีคนร่วมมือกับเรา ผู้มีชีวิตพรหมจรรย์อย่างแท้จริงตามแบบของพระพุทธองค์ สมกับที่ว่าธรรมะนี้เป็นของสำหรับโลกทั้งโลกทั้งหมด เราจะกระทำให้เป็นอย่างนั้นด้วยน้ำมือของเรา ผู้เป็นอยู่อย่างชีวิตหมอนไม้